Radioactive Cyclone พายุไซโคลนกัมมันตรังสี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 ไม่ว่าศัตรูหน้าไหนที่อยู่ต่อหน้ามันจะต้องใช้โฟมล้างหน้า น่าจะได้ไม่มันนะเออ เฮ้ไม่หาใช่ไหม เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Battle Cat กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับโปเกมอนที่มีชื่อว่า Radioactive Cyclone นะสำหรับตัวนี้จะมี Target คือทั้งหมดจะมี skill โคตรถึก skill โคตร insane damage และก็ skill โคตร area พูดไปเรื่อยสำหรับด่านที่ผมมาเล่นนี้จะเป็นด่านที่เอาไว้ปลดล็อก challenge ของ Valkyrie นะแต่ว่าอันนี้จะเป็นในเวอร์ชัน mod นะแล้วก็ผมนั้นใช้ตัวไซโคนสุดเถื่อนนะบ้านะ ไซโคนของผมนั้นไม่สามารถเจาะ barrier ของน้องแบะแบะได้เอาจริงดิกะลิกะลิกะลีไอ้มนุษย์นางโง่แกนะเอาชนะฉันไม่ได้หรอกเป็นไงล่ะเจอพลัง barrier ของน้องแบะแบะเข้าไปไม่ไหวแล้วทุกคน ต่อให้ผมจะส่งไซโคนไปเท่าไหร่ก็ตามทีแต่เหมือนว่าจะเจาะ barrier ของน้องแบะแบะไม่ได้ถ้าเกิดว่าจะเจาะ barrier ของน้องแบะแบะได้เนี่ย damage ที่ผมมีเนี่ยจะต้องแบบตีทีเดียวแล้วทะลุ barrier แตกถึงจะชนะแล้ววาคิรีทำไมไม่เดินมาวันนั้นของเดือนไงมาเยอะเดินเยอะไม่ได้เดี๋ยวกระโปรงขาวเปื้อนเอว่าทำไมเธอไม่ค่อยเดินต่อให้วาคิรีจะไม่เดินมาแต่ว่าวาคิรีน่ะก็สามารถเอาชนะผมได้ตัวเธอนี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินผมนั้นยอมซีโรราบแล้วอาเฮือแพ้วันนั้นของเดือนตะกะอะไรวะเนี่ยไอ้มนุษย์ไม่เจียมตัวแพ้แล้วยังจะกลับมาอีกนะใช่รอบที่แล้วฉันแพ้รอบนี้ฉันเลยไปเอาน้องกะปิปลาร้าที่มี skill เจาะ barrier มา บอกเลยว่าน้องกะปิปลาร้าพุ่งมาอย่างไวงับไปแต่ละทีบอกเลยว่า barrier แตกบอกเลยว่าปากน้องเนี่ยไม่เหม็นงุ้ยไม่จริงอ่ะเราได้กินตุยๆเลยนะกินมึงหรือเปล่า งุ้ยไม่ใช่เราอาบน้ำทุกวันโอ้สะอาดนะเนี่ยวันพระเท่านั้นนะที่อาบเออไม่ใช่แล้วมึงอะอาบน้ำบ้างก็ดีผัวเธอจะได้ไม่ด่าผัวบอกว่าชอบเหม็นเหม็นเอออย่ามาอยู่แถวข้างบ้านกูนะไปเร็วไซโคนใช้กัมมันตรังสีชำระล้างจิตใจที่บิดเบี้ยวของวอลคิรี่ซะ โอ้แล้วดูไซโคนอะดอกใหญ่มากเว้ยแต่ว่าไม่เกิด damage ใช่ ใช่ ไหนละ damage เฮ้ยจะชนะไหมเนี่ยฮัลโหลผมว่านะ damage น่าจะมาจากกะปิปลาร้าแล้วแหละถ้าแบบเนี้ย damage จากไซโคนแทบไม่มีเอ๊ะหรือว่า bug เอ๊ะไม่แน่นะ <laughs> ใช่เพราะว่าวอลคิรี่อ่ะไม่เดินมาสวยสวยแท้งานงอกผ่านไปแบบหลายนาทีมากเอ่มยอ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 มถ้าปล่อยหมีไปอะชนะไปแล้วแต่ว่าผมน่ะเป็นลูกผู้ชายตัวจริงสายคาตานะแมนมาดูซิว่าคาตานะแมนของผมเนี่ยจะสามารถเอาชนะวอลคิรี่ได้หรือเปล่าคาตานะแมน ยืนนานมากแล้วจังหวะนี้คาตานะแมนก็ ไม่ตีอ่ะ เอา โอเค ชายชาตรีเยี่ยงข้านะไม่โจมตีผู้หญิงหรอกถ้ามึงไม่ตีเขาก็ชนะเขาไม่ได้นะ เออเหมือนเป็น bug วาคิรี่อ่ะเนี่ยดูดิขนาดหมีห้องปี๊บเนี่ยโจมตีวันนั้นของเดือน วาคิรี่ก็แบบไม่สะเทือนเลยถ้าอย่างนั้นต้องรีบส่งหมีห้องปี๊บไปตบบ้านมันเร็วๆเร็วๆเร็วๆตบบ้านมัน แล้วผมจะชนะยังไงวะเนี่ยเร็วๆตบบ้านมันเร็วๆไม่ใช่ละมันจะต้องเจาะ barrier ฮัลโหลแล้วผมจะชนะด่านนี้ยังไงครับเนี่ยผู้หญิงในวันนั้นของเดือนนะแข็งแกร่งนะเธอไม่ว่าเราจะมีเหตุผลแค่ไหนแต่ว่าเราก็ไม่สามารถเอาชนะเธอในวันนั้นได้หน้าตบให้กระบาลแยก ยอมแพ้ถ้างั้นก็ปล่อยทุกตัวไปเลยไปตบบ้านมัน ได้ไหมอะไม่ได้อะ อะไรวะเนี่ยเหมือนว่าป้อมมันอะจะบั๊กสรุปว่าผมไม่สามารถเอาชนะด่านนี้ได้เพราะว่าติดบั๊กเนี่ยดูดิขนาดแบบอัดตัวละครไปเยอะขนาดเนี้ยยังทำอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าวอลคิรี่กระเด็นอยู่นะเดี๋ยวผมจะปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วมาดูว่าจะชนะไหม
A few moments later.
ทำอะไรไม่ได้วอลคิรี่ก็ไม่ตายด้วยถ้าอย่างนั้นจะต้องเจอกับตัวละครที่เถื่อนที่สุดนั่นก็คือ Ultimate Cyclone สำหรับ skill ไม่อยากจะพูดเลย <laughs> ผ่านเลยได้ไหมขนาดแบบสุดยอดสิ่งมีชีวิตนะเว้ยยังทำอะไรวอลคิรี่ไม่ได้เลยเพราะว่าจักรวาลนี้มัน bug โอเคยอมแพ้ทำอะไรไม่ได้แบมบูคอปเตอร์ด่านนี้จะเจอเข้ากับโฟโนแน่นอนว่าผมนั้นส่งไซโคนที่เป็นสารกัมมันตรังสีไปนะซึ่งไซโคนของผมนั้นในจังหวะนี้นะบอกเลยว่าปั่นไปแล้วแบบโดนโฟโนยิงก็ไม่ตายนะตัวนี้นี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินแล้วโฟโนแม่งก็มารัวๆดังนั้นผมก็เลยเปิดโล่ศักดิ์สิทธิ์ไปหนึ่งทีอ่าไม่ใช่โล่ศักดิ์สิทธิ์มันคือโล่เหล็กนะแต่บอกเลยว่าตอนนี้ไซโคนของผมนั้นโดน slow ไปบ้านอะโฟโนตัวนี้นี่มันช่างเถื่อนเหลือเกินแล้วโฟโนแม่งมาไม่หยุดแล้วผมก็แตกไปไม่หยุดนะแตกรัวๆทั้งคืน Radioactive Cyclone ตัวนี้ทำไมชนะไม่ได้ถ้าอย่างนั้นลองดูซิ Ultimate Cyclone นะบ้าบอเหลือเกิน Ultimate Cyclone โหดกว่า Radioactive Cyclone นะไซโคนสารกัมมันตรังสีพลังปนเปื้อนไม่สามารถเอาชนะโฟโนได้บ้าบอเหลือเกินเรียบร้อยนะเจอสุดยอดสิ่งมีชีวิตปั่นเข้าไปตายสิไอพวกกระจอกกีกี้ Cat Cyclone ฮยาตัวละครใหม่นะแมวที่ใช้เวลาสิบปีในการคิดว่าจะคืนความสงบสุขให้กับอาณาจักรแมวได้อย่างไรถ้าแกใช้เวลาสิบปีในการคิดแกไม่ใช้เวลาร้อยปีในการลงมือทำเลยเหรอวะเนี่ย ให้นึกช้าๆได้พระเล่มงามนุชสำหรับเจ้าแมวตัวนี้จะมี target คือทั้งหมดจะตีลด damage มี skill อึด massive damage ตีคำสาปตี mini Zerg ส่วน Zerg ปลุกพลังนักปราชญ์แล้วก็ปราชญ์ Slayer ถึงเวลาแล้วแมวไซโคนตัวแรกของโลกได้ถือกำเนิดขึ้น เฮ้ยไอ้เจ้าปีตายซะเถอะ
โอ้อะไรจ้าเป็นแค่ไซโคนกระจอกกีกี้จะมาสู้เปรตได้อย่างไร
เฮ้ยเดี๋ยวปลุกพลังได้ด้วยนะดูปึ๊บ เอ อปล่อยพลังยาวมากนะนีโอไปหนึ่งรอบนะเพื่อเปิดโลกแล้วจังหวะนี้แมวไซโคนตัวแรกของโลกนั้นจะไม่เถื่อนร่างสองนั้นก็ราคา เก้าร้อย เฮ้ยบ้านะดีไซน์คือใช่เลยปลุกพลังนักปราชญ์เออสำหรับตัวนี้นั้นก็จะมี target คือทั้งหมดจะตีลด damage มี skill อึด massive damage ตีคำสาปตี surge ตีส่วน surge ปลุกพลังนักปราชญ์ตี area แล้วก็เจอตัวบ้าอะไรวะน่ะแล้วก็มี skill นักปราชญ์ Slayer นะซึ่งบอกเลยว่าเหมียวไซโคนของผมนั้นในจังหวะนี้นะบอกเลยปั่นยิกยิกไปยังเถื่อนยังถึกนะจังหวะนี้เจอเข้ากับมาน้ำเหล็กแล้วก็ตัวสีขาวแล้วก็เจอกอริลลาเบฮิมอสบอกเลยว่าแมวไซโคนตัวแรกของโลกนั้นปล่อยได้แค่ทีละตัวเท่านั้นแต่ว่าเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็บอกเลยว่าถึกเหลือเกินถึงแม้ว่าจะโดน freeze แต่บอกเลยว่าตียิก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 จะให้กูยิกอีกนานไหม <laughs> ถ้าไม่ตีบ้านเขาให้ชนะก็ตายไปเถอะแล้วจังหวะนี้นะหลังจากที่ยิกยิกยิกไปนะก็โดน warp ไปสุดขอบจักรวาลผมก็พูดเวอร์ไปโดน warp ไปหน้าปากซอยแล้วก็กลับมานะและในจังหวะนี้ก็โดน freeze ไปแป๊บหนึ่งนะโล่ไปหนึ่งทีฮัลโหลบอสฝั่งมันนี่ช่างถึกเหลือเกินเอาแหละจังหวะนี้ไซโคนสารกัมมันตรังสีนะปัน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 บ้านะโดน freeze อีกแล้วแล้วก็ปล่อยไซโคนสารกัมมันตรังสีมาแล้วก็ปล่อยมาเลยจริงๆปล่อยมาแล้วนะนกกระเรียนสง่างามแต่ว่าโดนไซโคนบังสมิธเลย น่าจะไหวอยู่แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์บอสฝั่งมันไปได้นะส่งคาตานะแมนมาเรียบร้อยดอกเดียวชนะเลยนี่คือกวางกวางอะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้เคยเล่นไปหรือยังนะจังหวะนี้ผมก็ส่งกวางมารัวๆนะซึ่งจังหวะนี้บอกเลยว่ากวางของผมนั้นยังเถื่อนนะโดนโฟโน critical ไปหน้าสั่นสรุปกูจะอวยกวางหรืออวยโฟโนงงในตัวเองกวางจะมี skill ตีคำสาปแล้วก็ตีป่าเถื่อนตี area แล้วก็ตีไกลมามาดูกันว่าแมวไซโคนตัวแรกของโลกนั้นจะเถื่อนไหม ไม่น่าจะได้โชว์แล้วคาตานะแมนมาเรียบร้อยนะและจังหวะนี้เจอมีหน้ายิงหมีห้องปีมานีโอไปหนึ่งรอบชนะเลยแมวไซโคนตัวแรกของโลกมาอีกรอบหนึ่งปลุกพลังนักปราชญ์เสียวเสียวอะไรเหรอเสียวบ้าเสียวบออะไรไอ้นดเสียวอะไรนดพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ฉันเห็นหน้าแกฉันก็เสียวจะแตกแล้วเนี่ย หมายถึงเสียวว่าป้อมจะแตก Beloved Waterfall ด่านนี้เจอเข้ากับซอมบี้แล้วก็เจอแมวอี แมวอีขายาวจังหวะนี้ปลุกพลังนักปราชญ์หนึ่งทีโฟโนถึงก็โดน freeze นะผมก็ส่งกวางมารัวๆยิงนีโอไปหนึ่งรอบนะแล้วก็ส่งไซโคนสารกัมมันตรังสีไป ตามไปด้วยใครดีไซโคนสารกัมมันตรังสีอีกรอบหนึ่งนะส่งมารัวๆเหมียวไซโคนเนี่ยถึกอยู่นะใช่เพราะว่ามี skill ลด damage และก็มี skill ถึกด้วยบอกเลยยังถึกยังตึงใช้เป็นตัวแทงได้ส่งกวางมารัวๆเหมือนว่าจะแพ้โฟโนถ้าเกิดว่าผมอยากจะชนะผมก็ส่งคาตานะแมนมาเรียบร้อย คาตานะแมนตัวเดียวคือชนะ คือมันเป็นตัวที่เถื่อนอะบอกเลยว่าติด top สิบ นะ เรียบร้อยนะ คาตานะแมนฟาดทีเดียวถึงกับชนะเลยอายา เจอหมาเหล็กว่าไปเลยเหมียวไซโคนแมวตัวแรกของโลก โอเคส่งกวางมารัวๆจังหวะนี้นะปาอวกาศปะทะเข้ากับไซโคนเหมียวอวกาศตัวแรกของโลก และเจอน้องเหล็กตัวแรกของโลกโนตอะไรมึงก็เป็นตัวแรกของโลกตลอดอะโนตกูก็สตรอเบอรี่ไปเรื่อยมึงจะมาเชื่ออะไรกูวะเอาล่ะจังหวะนี้ผมส่งอะไรมาว่าลืม นกกระเรียนสง่างามนะแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวลืมปล่อยอุตส่าห์ใส่มาเนียนแคทเนียนแคทราคา หนึ่งพันสองร้อย จะมี target คือทั้งหมด ตีเอาไปไหนแล้วอ่ะ อู้หู เนียนแคทมันจะแบบลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็แบบตุ้มอ่ะเออดูดิศัตรูคือตายหมด แล้วผมปล่อยเนียนแคทได้กี่ตัวเนี่ยปล่อยได้รัวๆเลยนี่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 ป๊อปป๊อปป๊อปเรียบร้อยประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ